เนี่ย แดงเอยแต่ละคนเนี่ยอุทานก่อนออกมาเนี่ยมีแต่ข้อสงสัย ไอตอนแรกๆมาก็ดีๆอยู่ดอกตีตอนกลับไปหอบแต่ความสงสัยกลับไปทุกคน แม้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันยังตีโจทย์ไม่แตกเลยว่ามันสร้างได้ยังไงแล้วใครมาเป็นคนสร้าง
ยอมรับค่ะ
กูก็เลยตะโกนบอกมันไปว่าเพราะกูเนี่ยอยู่บนยอดปราสาทกูเป็นคนดูแล กูก็เลยบอกมันไปว่าเฮ้ยพวกมึงเนี่ยอย่าเลือกตายเด้อ เดี๋ยวกูจะให้แดงมันกลับมาสร้างให้พวกมึงอยู่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ตอนเนี้ยพวกผมเนี่ยมันกลับชาติมาเกิดกันหมดแล้ว เดี๋ยวกูจะไปขอร้องให้มันมาสร้างให้มึงดู แล้วถ้ามึงเนี่ยอยากจะดูน่ะมึงก็ไปดูได้นะอยู่ที่นี่ที่นี่มันก็เล่าไป ถ้ามึงยังดูแม่น้ำใจมึงก็นั่งดูนอนดูอยู่อย่างนั้นแหละนั่งดูจนกว่าว่า ทีนี้ไปไปมามามันก็เลยมาบอกว่าแดงเอ้ยว่า พูดก็พูดเถอะนะ กูเนี่ย ท่านเรียกกูเข้าไปพบ ท่านบอกกูว่า ตอนนี้เนี่ยทำไมคนเขาโจทย์จันเสียเหลือเกิน ว่าวรมันเนี่ยมันล่มสลายได้มันล่มสลายแบบไหนมันก่อตั้งมายิ่งใหญ่ขนาดนี้และมันล่มสลายมาได้ยังไงหลักฐานมันไม่มีปรากฏ ทำไมตอนนี้เขาโจทย์จันกันเสียเหลือเกิน ไม่ใช่มันได้ระยะเวลา 1,000 ปีเหล่านี้ กูก็เลยกราบทูลท่านไปว่าครับท่าน ตอนนี้เนี่ยมันประมาณ 1,000 ขึ้น นับตั้งแต่เลิกสร้างพนมรุ้งขึ้นมาเนี่ยมันกินเวลา 1,000 ปีแล้ว มันกินว่า เขาบอก 1,000 อ้าวถ้าเป็นครบ 1,000 ปีแล้วเนี่ย พวกวรมันจะต้องมาสร้าง สมบัติอันล้ำค่าเนี่ยประดับเอาไว้ ในโลกใบนี้เนี่ย ทุก 1,000 ปีนี่นะ ครับท่าน ก็เลยบอกว่าแล้วพอจะรู้ไหมว่าไอ้แดงมันไปอยู่ที่ไหนอ่ะ โอ้ไอ้แดงเนี่ยมันไปเกิดเป็นลูกชาวนามันไถไร่ไถนามันทำนาอยู่แถวๆนี้แหละ อย่างนั้นช่วยไปบอกมันหน่อยเด้อบอกว่ามีงานใหญ่อยากให้มันทำให้ช่วยให้มันน่ะช่วยวางภาระทั้งโลกเสีย แล้วก็มาช่วยสร้างให้หน่อย เพราะตอนนี้เนี่ยทุก 1,000 ปีพร้อมจะต้องสร้างความยิ่งใหญ่ประดับเอาไว้ในแผ่นดิน ของนี่แหละอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอก พูดเนี่ยพูดมันพูดได้แต่ว่ามันจะฟังหรือเปล่าเพราะว่ามันก็อยากร่ำอยากรวยอยากมีเงินมีทองอย่างเงี้ย ท่านก็เลยพูดว่าไอ้โง่อย่างเงี้ย มึงทำยังไงก็ได้เลยให้มันชิบหายไววอด <laughs> อย่างเงี้ยมันจะได้ไม่มีทางไป
โอ
ถ้าไปปล่อยไปตามยถากรรมมันก็ไปเรื่อยเฉยเลย
้ อืม
ได้ครับท่าน
อืม
เดี๋ยวผมจะต่อผมก็จะรับคำพูดไปบอกมัน ที่ไปไปมามาเทวดาก็เลยมาเล่าให้ทางนี้ฟังว่า เรื่องอย่างนี้อย่างนี้ พอพูดอย่างนี้ขึ้นมามันก็เลยเป็นเหตุผล พอเป็นเหตุผลที่นี่ ทีนี้เทวดาพอเราไม่ตกลง บอกว่าแดงเลย มึงจะว่ายังไง มึงจะตกลงไหมถ้าตกลงกูจะได้ไปบอกท่านแล้วอย่างน้อยๆกูจะได้ไปเตรียมงาน ว่าการสร้างปราสาทหินในครั้งนี้มันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ใช้คนเท่าไหร่ใช้เครื่องจักรเท่าไหร่ใช้ค่าอาหารเท่าไหร่ แล้วแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยจะรับเงินจะรับเงินไปคนละจักกี่ล้าน ที่ไปไปมามาเราก็ไม่ตกลง พอไม่ตกลงอย่างนั้นกูก็จะได้ไปกราบทูลท่าน พอท่านก็ไปเทวดาก็ไปกราบทูล อยู่ๆเอาพอคืนหลังก็มาอีกแล้ว ทีนี้มันก็เลยไปกราบทูลมันก็เลยเล่าว่ามันน่ะไปพูดกับท่านอย่างนี้ว่าท่าน ผมกับผมว่าเนี่ยอย่าไปบังคับใกล้อย่าไปบังคับไอ้แดงมันเลยว่าอย่างเงี้ยเอาคนอื่น มาทำแทนมันเถอะ คนอื่นน่ะมีอยู่หลายคน ที่มีบารมีมีศักยภาพมีบารมีแล้วก็บริวารก็เยอะ ท่านก็เลยว่าไอ้โง่ มึงไปเอาคนที่ไม่เคยสร้างมาสร้างมันจะสร้างเสร็จได้ยังไง ไอ้ปราสาทใหญ่ๆอย่างนี้มันต้องเอาคนที่เคยสร้างเพราะมันรู้นิสัยกันมันรู้ทิศทางกันมันรู้คือมันรู้ลบหลีกกัน ถ้าคนไม่เคยสร้างอย่างเงี้ยยังไงมันก็สร้างไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตัวอีกถ้ามาเปลี่ยนตัวละอายเขาอายชาวโลกเขา เอามันนั่นแหละอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไงเราอย่างเงี้ยจะไปเร่งมันได้ที่ไปไปมามาก็เลยบอกมึงก็ใส่ไฟมันสิ